Hello Good morning student How are you today สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับ Teacher แหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ Teacher แหวนก็จะพาเด็กค่ะ มาเรียนภาษาอังกฤษนั่นเอง ในการเรียนรู้คำศัพท์ในหมวดของกีฬา หรือ sport sport แปลว่ากีฬานั่นเองค่ะ พร้อมหรือยังคะ ที่จะเรียนรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดของสปอร์ตหรือกีฬาไปพร้อมกับ Teacher แหวนถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ Let's go คำศัพท์ภาษาอังกฤษหมวดของกีฬา sport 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 นั่นก็คือกีฬานั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝึกพูดตาม Teacher แหวนกันด้วยค่ะ เรามาดูกันเลย basketball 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 นั่นก็คือบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ ต่อมาเลย football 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 นั่นก็คือฟุตบอลนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาเลย Golf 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 นั่นก็คือกอล์ฟนั่นเองค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ badminton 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 นั่นก็คือแบดมินตันนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมากันเลย volleyball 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 นั่นก็คือวอลเลย์บอลนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาจะเป็นอะไรนะ ไปดูกันเลย archery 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 นั่นก็คือยิงธนูนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมากันเลย tennis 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 นั่นก็คือเทนนิสนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมากันเลย boxing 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 นั่นก็คือชกมวยนั่นเองค่ะ ต่อมากันเลย athletic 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 นั่นก็คือกรีฑานั่นเองค่ะ ต่อมากันเลย rugby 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 นั่นก็คือรักบี้นั่นเองค่ะ ต่อมากันเลย cycling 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 นั่นก็คือขี่จักรยานนั่นเองค่ะ ต่อมากันเลย Baseball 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 นั่นก็คือเบสบอลนั่นเองค่ะ ต่อมากันเลย Table tennis Table tennis Table tennis นั่นก็คือปิงปองนั่นเองค่ะ ต่อมากันเลย Swimming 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 นั่นก็คือว่ายน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมากันเลย Bowling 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 นั่นก็คือ bowling นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมากันเลย Taekwondo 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 นั่นก็คือเทควันโดนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมากันเลย Wrestling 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 นั่นก็คือมวยปล้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมากันเลย Judo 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 นั่นก็คือยูโดนั่นเองค่ะ Handball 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 นั่นก็คือแฮนด์บอลนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมากันเลย Karate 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 นั่นก็คือคาราเต้นั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆกับการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดของกีฬาหรือ sport กับ Teacher แหวนในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ยอย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวน การอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดของกีฬาสปอร์ตกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกับ Teacher แหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ Goodbye see you again tomorrow.